ผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนเข้ามานะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเจลอาบน้ำแล้วก็เจลล้างหน้านะครับ
ไปเอา ลอง
ชิคโครี่นะครับชิคโครี่อะไรนี่เดี๋ยวอ่านดูก่อนครับจำไม่ได้ ซิคโครี่ Intensive นะครับ shower gel นะครับ
แต่มันสิกินก็มันกินแล้วดูด น้ำมันหอยน้ำมันมะพร้าว
Luxury นะครับ Power นะครับ
น้ำมะพร้าว
ก็
ให้ได้ยากระดูดกิน
ลำดับนะครับที่ได้นะครับรางวัลปลอบใจ โอ้ มันศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะ คำพูดลุงศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
ใครอ่ะ
ใครขายน้ำแข็งใสได้ตู้เย็นเนอะ
โอ้
ใครที่ขายน้ำแข็งใสร้านขายน้ำแข็งใสอ่ะ
โอ้ดีใจด้วยเด้อ
เอามาก่อนแล้วน้ำแข็งใส ได้ตู้เย็น เคลื่อนที่
อืม
เอาใส่ตู้เย็นไว้
ไปทุกที่
นี่ไงตู้เย็นเด้อ <laughs> โอ้ดีใจด้วย
ที่คุณอยากจะไป ตู้เย็นเคลื่อนที่
ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนะคะ
นะครับระบบกดนะครับ นะ ระบบปิดเปิดอัตโนมือนะครับไม่ได้อัตโนมัตินะครับ
เออ เออ <laughs>
นะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ชอบสีไหนพี่ มีเขียว มีกรีนกับ blue พี่จะเอาสีไหน
อืม
สีเขียวโอ
โอ้ดีใจด้วย ดี้ใจด้วย
นะสำหรับ YouTube ที่ได้นะครับตู้เย็นนะครับเคลื่อนที่นะครับ and Family
นี่นะคะ โอ้ ดีใจด้วยนะคะ
นะ
ตู้เย็นเคลื่อนที่
แล้วก็ YouTube นะครับที่ได้รางวัลตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับไปได้ทุกที่ที่อยากจะไปนะครับ นะระบบกดนะครับ พี่รอวัน Channel
โอ้ ดีใจด้วยนะคะ
พี่ไม่ต้องเลือกแล้วนะไม่เหลือตัวเดียว
เออ
แล้วเอาเอาสาธุ เอาต่อไป รางวัลที่นอนปิกนิกเคลื่อนที่
โอ้
สำหรับช่อง YouTube ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเพื่อนเอ้ยแตนจ๋า
เออเอา <laughs>
แหมแต่เพื่อนกันไทยบ้านนอกอีกแล้ว
เพื่อนเพื่อน
เอาสีมาเอาสีมา
<laughs> เออ
ที่นอนนี้ราคานะราคาสูงมากพอดีไปเจอช่วงเขาลดราคาพอดี นะ มันมีหลายราคานะ ตัวเนี้ย ราคาก็เกือบ 1,000 มันมีหลายสี มันมีหลายสี จริงๆมันมีหลายสีเนาะแล้วมันได้4รางวัล นะมันมีสี่ช่องที่ได้รางวัล แต่จะให้ ช่องที่มียอดออเดอร์มากที่สุด ให้เลือกก่อน เอาเหรอ ไม่เขาจะให้เขาเลือกไง จะให้เขาเลือกสีก่อนเพื่อนไงเขาได้เขามีสิทธิ์เลือกก่อนเพราะออเดอร์เยอะ นะ ช่องที่มีออเดอร์
ลุงมันก็ไม่ได้ลุ้นสิลุง
นะไม่รู้แบบไหน
ตามลำดับตามนี้เลย
เอ้าให้คนที่มีออเดอร์น้อยได้เลือกก่อนเหรอ
อะไรก็อะไรเถอะ
เอาอย่างนั้นไหมเอา
สองคนเนี่ยจะ
ประชามติ
เอาไว้แจ้งยอดแบบ เฉียดมากไง
อ่ะ งั้น ช่อง ที่ ได้ที่นอน ไปครอง ช่องแรก คือช่อง ยกมือ ใครคิดว่าตัวเองได้ ใครที่คิดว่าตัวเองได้ที่นอนเอายกมือ
ย่ายกดิย่ายกดิย่าย่าเออยกเด้อ
โอ้ยไม่มีใครคิดว่าตัวเองได้ที่นอนเลย
ยก ยกยกยก
แสดงอยากได้พัดลมเห็นไหมนี่
เอาก็ยก
คนแบบ
ก็บอกให้ยกก็ยกสินั่นไงก็บอกให้ยก
อ๋อช่องปู่ของย่าพามาไม่ทันครับ
อาจจะไม่รู้ตัวเองก็ได้
ช่องที่บอกว่า มีมาแล้วมีไปอ่ะมีไหม
อ๋อ
พี่เสือ
เออ
มีมาแล้วก็มีไปก็เป็นพี่เสือแหละช่องนี้แหละ
ช่องเสือพาไป
ดีใจด้วยนะคะ
อ่ะอันนี้เอกฉันท์นะคนที่ได้ยอดน้อยที่สุดได้เลือกก่อนแต่คนที่ได้ยอดเยอะจะไม่ได้เลือก
ดีใจนะคะดีใจด้วยนะคะดีใจด้วย
เสือพาไป
ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับ
เออ
โอ้ดีใจดีใจดีใจ
โอ้ย ต่อไปครับต่อไป
ได้เลย
เสียอาเซียอาเซีย อาเซียอาเซีย
เสียเราก็ได้เหรอ
อาเซียอาเซีย
อาเสียเขาก็ได้เหรอ
ฮะ
เสียไม่อยู่สละสิทธิ์นะไปไหนอ่ะ
เอ้ยมารอตั้งนานแล้ว
อ๋อใส่เสื้อมันบอกว่าเสื้อเราหด
ชิดปากแปร
โอ้ดีใจด้วย
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
เอาให้ลูกสาวเรียนไปได้ไหม
นี่นะคะ
เอาตามใจตัวเองอยากได้เอาไหนเอาตัวนั้นแหละ
ดีใจด้วยกับทุกคนนะคะโอ้
ช่องต่อไปนะครับที่มียอดนะครับยอด ต่อไป ช่อง ขุนพัน Channel
ดีใจด้วยลุงพันธุ์คนหล่อ
ไม่ได้นะที่ผมเรียกเฉยๆเพื่อนเฉยไม่ได้เพื่อน
นี่นะคะนี่นะคะ
แค่เรียกให้เขารู้จักว่าช่องขุนพัน Channel เฉย ไปไหนแล้วนะไปไหนแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไหนลุง
เอาสีอะไรครับขุนพันธ์ Channel
ให้เพื่อน
โอ้ยแล้วแต่เพื่อนเลยครับหยิบเลยครับ
ไอ้นั่นไปลุงจิมเขาลุงพันธุ์เอาสีฟ้าไป
หยิบไปเลยครับ
สีอ่อนหวาน
หยิบเลย
สีเทา ลุงพันธุ์สีฟ้านะเจ้าหนุ่มหล่อหนุ่มโสด
เอาสีเรือเลือกนี่นะเอา เจ้าบอกเอาสีฟ้าไปเลยผมเอาตามความประสงค์ ครับ
ครับ ขอบคุณ FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ไว้วางใจนะครับ YouTube นะครับที่อยู่กับลุงกับป้านะครับก็ได้ที่นอนไปพัก แล้ว ต่อไปนะครับช่องต่อไปที่ มีที่นอนอีกหนึ่งกับ นะ พัดลมนะครับพัดลม
มันนั่งเฉยนะ
ถามก่อนถ้า สองช่องเนี้ย ออเดอร์ใกล้เคียงกันมาก
แบบ
ถามก่อนว่าจะเอา ตลอดทั้งวันไหม ให้ผ่านวันนี้ไปไหม
ได้จะได้ขายของด้วย
ถ้าผ่านวันนี้ไปอ่ะ
ลุงจิม
เจ้าจะ
ถ้าผ่านวันนี้ไป ยอดสั่งมันจะแซงกันแน่นอน
ถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วของผมแซง
มันฉิวเฉียดแค่ออเดอร์เดียวนะ ตอนนี้นะ แอดมินเช็คอีกทีดิ เช็คสุดหรือยัง
ขาดแค่ออเดอร์เดียวจริงนะ
อ๋อตัดเวลาโอ้แข่งกันที่เวลาด้วย โอ้ย
ไอเดี๋ยวแจ้งยอดก่อน
ไม่ต้องแจ้ง
เดี๋ยวจะแจ้งยอดก่อน คนหนึ่งเนี่ย58ชุด อีกคนหนึ่ง57ชุดอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปแจ้ง
ลุงจิมได้นะ
ก็บอกแล้วอย่าไปแจ้ง อย่าไปแจ้งเขา พัดลมนะ คุณชนะนะคุณชนะคุณได้อันดับหนึ่งนะ ออเดอร์ชนะหนึ่งออเดอร์แค่นั้น
FC
ที่นอนคือของพี่ชัยนะตอนนี้นะ
ลั่นคือลิ่มระเบิดเลย
ไม่ลุงอยากได้อะไรก็จะ
เพราะ FC ลุงจิมหลับแล้วเริ่มหลับแล้ว ปั่นไม่ขึ้นแล้วมันสะดุดแล้วหยุดแบบติดติดขัดขัดติดติดขัด
น้ำลายติดไหมผมนิดนึง ผมนิดนึง เอามารับจากพวกเราก่อนเดี๋ยวป้าจะแจ้งกิจกรรม
โอ้
เฉียดฉิวมาก
ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
พอดีจำกัดเวลาพอดีเฉียดฉิวมากเลยแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น
โอ้ยขอเอาเสียเบิด ย่อว่าทางไปเบิดดังป๊อดเอาไว้ไว้บัดนี้อันนี้เพื่อมอบให้เจ้าบัดนี้
ขอบคุณค่ะ
มอบให้ลุงจิมเอง
แล้วก็ลุงกิมอีก
ลุงจิม
นี่นะคะ
จะเป็นอย่างสุดเจ้าไอ้น้องก็สีได้ก็สีได้
นี่นะคะ
คือ ป้ามีแนวคิดนะว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ มันจะมีกิจกรรมแล้วก็มียอดขายแล้วก็มีของอันนี้ให้กับ